แชมเปี้ยนของเจี๊ยบเนี่ยจริงๆ จะบอกว่าถึงวันนี้ เจี๊ยบยังไปไม่ถึงแชมเปี้ยนเลย แต่กว่าจะเป็นเป็นวันนี้ เจี๊ยบก็ล้มลุกคลุกคลานแพ้มาตั้งไม่รู้กี่รอบ แพ้มาตั้งไม่รู้กี่ครั้ง ร้องไห้เสียใจ โดนต่อว่า โดนกล่าวขานในทางลบก็มี เจี๊ยบเป็นคนที่ไม่ใช่มนุษย์เงินเดือน ไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เนี่ยคือ คือหมดแล้วอะความเป็นมนุษย์เงินเดือน ไม่รู้ว่าคนเป็น คนไปทำงานประจำเขา เขา เขาทำงานกันยังไง ตอนนี้อายุ ห้าสิบ แล้วอะ เท่ากับ ยี่สิบสาม ปีอะ ให้จะกลับไปนั่งทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนอีก ไปไม่เป็นนะ ต่อให้เป็นธุรกิจของเราเองที่เราจะต้องไปดูแลลูกน้อง ให้เราต้องไปดูแลลูกน้องอะ เราก็ เราก็ลำบากเหมือนกันนะ ว่าเราจะ เดินไปในแนวทางไหน ทีนี้ในชีวิตของเจี๊ยบอะ เจี๊ยบมาสัมผัสในธุรกิจที่มันต้องบอกว่าเป็นธุรกิจของเราเองเนี่ย มีอยู่แค่สอง สองครั้งเท่านั้นเองในชีวิต ครั้งแรกก็คือเป็นงานของธุรกิจประกันชีวิต ถามว่า ประสบความสำเร็จในจุดที่เจี๊ยบพอใจไหม บอกว่าพอใจมาก พอใจมากก็คือรายได้ก็เหยียบหลักล้าน ตอนทำตอนนั้นก็เคยที่มีรายได้เหยียบหลักล้าน คือจับงานพวกนี้ คือเป้าหมายเราอะก็คือเป้าหมายสูงสุดอะ แต่ถามว่ามันคือแชมเปี้ยนหรือยัง เราว่า เดี๋ยวเจี๊ยบจะบอกว่าแชมเปี้ยนของเจี๊ยบคืออะไรในตอนสุดท้าย ทีนี้เจี๊ยบจับงานเนี่ย เจี๊ยบก็จะมีรายได้หลักล้านมาตลอด ในความรู้สึกของเจี๊ยบอะ พอเจี๊ยบ พอเจี๊ยบหยุดจากธุรกิจประกันชีวิตแล้วเนี่ย คือมันเดินสายอิสระมาแล้วอะ อิสระหมายถึง อยากทำอะไรก็ได้ อยากไปไหนก็ได้ อยากท่องเที่ยวไปเรื่อย อยากใช้ชีวิตล้านลา ไม่ต้องตอกบัตร จนวันนั้นน่ะ เราก็ยังเยาว์วัยอยู่ เราไม่รู้หรอกว่า เออ มันคืออะไรนะ มันคืออะไร ตอนนั้นฉันก็ยังล้านลา แต่พอวันหนึ่งสิ ที่มาอยู่เอเจลสิ ชีวิตมัน คนละเรื่องกับตอนที่อยู่ประกันชีวิต ถึงแม้เรา เป็น เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งแล้วในธุรกิจประกันชีวิตอะนะ แต่พอมาอยู่เอเจลมันคนละเรื่องเลย เพราะช่วงเวลาของเรามันเปลี่ยนไป วันนั้นเราไม่ต้องรับผิดชอบอะไร ยังเด็กๆอยู่ ล้านลาอยู่ ยังไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมาย เราก็รู้แค่โอเคลูกกำลังเรียนหนังสืออะไรอะไรนู่นนี่นั่น แต่พอมาถึงวันที่เรามาอยู่เอเจลเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนไปตรงที่ว่าเราอายุมากขึ้น เมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ย คนที่ ครอบครัวเรา แม่เรา พ่อเรา ลูกเรา น้องเรา ทุกคนในครอบครัวก็ต่างก็อายุมากขึ้นตามกันมา มันก็จะมีคนที่มีปัญหาสุขภาพในบ้านเราเยอะแยะมากมายเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดของเจี๊ยบนั่นคือเวลา ตอนนี้มาเกี่ยวพันกับเรื่องเวลาแล้วนะ เพราะว่าคนทุกคนน่ะ มันในครอบครัวเมื่อเวลาเจ็บป่วย มันต้องการคนดูแล ถามว่าถึงวันหนึ่งเป็นเราเราก็ต้องการคนดูแลใช่ป่ะ ครอบครัวเราก็เหมือนกัน เขาก็ต้องการคนดูแล แล้วแล้วใครล่ะที่จะเป็นคนดูแลในวันนั้น ถามว่าถ้าวันนี้เจ๊ยังทำงานเป็นพนักงานประจำอยู่ เป็นไง จบเลยไปไม่เป็นแล้ว ฉันจะต้องลางานเหมือนอย่างปีที่แล้วอ่ะคุณแม่ เออสี่ปีก่อน ที่แม่ป่วยทั้งปีที่ว่าจะต้องพาเข้าโรงพยาบาลทั้งปี แล้วก็รอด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 เดี๋ยวจะก็วิ่งจากชลบุรีกรุงเทพชลบุรีกรุงเทพโดยใช้เวลาของชีวิตของเราหมดไปกับเรื่องของการดูแล take care ครอบครัว ถามว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบไหม ชอบนะ กับการที่เราได้ดูแลครอบครัวใช่ป่ะ ชีวิต ล้านลาชีวิตสนุกสนานอะพูดแล้วหัวเราะแบบแบบพี่บีอะจะพูดไม่เป็นหรอก พี่บีบอกว่า พี่บีบอกว่า พี่บีเขียนคำคมอะไรเล็กอะไรอย่างเงี้ยพี่บีเขียนไม่เป็น แต่เจี๊ยบอะเจี๊ยบทำชีวิตแบบล้านลาสนุกสนานหัวเราะ หรือพูดให้คนอื่นขำอะจะพูดไม่เป็นพี่บีอะพูดทีนึงคนอื่นขำอะเออเจี๊ยบก็นึกในใจทำไงฉันจะเป็นบ้างวะ <laughs> ฉันจะเป็นอันนี้แหละคือคือเจี๊ยบรู้สึกว่าเจี๊ยบแพ้ ทีนี้พอมาอยู่เอเจลเนี่ย ถามว่าจุดเอเจลเนี่ยความเป็นตัวตนในเอเจลเนี่ยจะมีสิ่งที่เจี๊ยบยึดเหนี่ยว สำหรับตัวเองมีอยู่แค่คำเดียวก็คือศรัทธา เออ ศรัทธานี่มันยิ่งใหญ่มากนะ คือถ้าเรายังเอาศรัทธาตัวนี้เข้ามาอยู่ในใจเราไม่ได้ เรายังเดินมาไม่ถูกทาง และใจของเราเนี่ยแหละ มันพร้อมที่จะแตกแถว อยู่ได้ตลอด ศรัทธาตัวนี้มันคืออะไร ก่อนอื่น เราตัดสินใจแล้ว จ่ายเงินแล้ว เข้ามาอยู่จุดนี้แล้ว วันนี้ มันเกิดความรู้สึกนี้แล้วหรือยัง ความรู้สึกที่ว่าคุณเชื่อบริษัท เชื่อมากพอหรือยัง คุณเชื่อในตัวผลิตภัณฑ์ เชื่อมากพอหรือยัง คุณเชื่อตัวเองอะว่าตัวเองเนี่ยทำได้ในธุรกิจนี้แล้วจะเป็นไดมอนด์ให้ได้อะคุณเชื่อหรือยัง คุณเชื่อใน upline ของคุณที่ปรึกษาคุณที่เขาชวนคุณมาในธุรกิจเนี่ย คุณเชื่อมากพอหรือยัง เพราะฉะนั้น ถ้าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันยังไม่เกิดในตัวเราอะอย่าหวังอะ เพราะวันหนึ่งนะ เพราะวันหนึ่งนะ ในธุรกิจเครือข่ายอะโหยคนเดินกันให้ว่อนเลย วันหนึ่งมีคนมาชวนคุณ วันหนึ่งมีคนมาหาคุณ คนที่คุณเคยรู้จักแล้วไปเอาธุรกิจอื่นน่ะ มาบอกคุณว่าเฮ้ยเนี่ยตอนนี้มันมีธุรกิจนี้มันดีมากนู่นนี่นั่น นี่แหละมันจะทำให้คุณนั้นน่ะ หลุดออกไปได้ง่ายๆจากทางที่คุณกำลังเดินอยู่เนี้ยดีๆโดยที่คุณนั้นยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ ว่าสิ่งที่คุณกำลังอยู่ตรงเนี้ย มันดีมันใช่แล้วหรือยัง เพราะในตัวของคุณเองนั้นมันไม่มีสิ่งนี้ไง สิ่งที่เจี๊ยบใช้มาตลอดก็คือเจี๊ยบเริ่มลำดับจาก เจี๊ยบเริ่มลำดับจากจริงๆเจี๊ยบไม่รู้หรอกนะว่าบริษัทคืออะไรแต่เจี๊ยบเริ่มตัวตนของตัวเองจากการที่เจี๊ยบเชื่อบริษัทเชื่อผลิตภัณฑ์ ต้องเจี๊ยบบอกว่าเจี๊ยบต้องบอกว่าเจี๊ยบว่าโคตรเชื่อผลิตภัณฑ์เลย เพราะวันนี้เจี๊ยบกินกันทั้งครอบครัวเจี๊ยบจ่ายเงินกับการกินผลิตภัณฑ์สำหรับตัวเองและครอบครัวทั้งหมดหกชีวิตเดือนนึงเกือบ สี่หมื่น บาท เฉพาะส่วนตัวนะไม่เกี่ยวคนอื่นเลยไม่เกี่ยวกับงานขายจะต้องมีเงินเนี่ยตรงนี้แน่ๆแล้วเดือนละ สี่หมื่น สำหรับซื้อให้แม่กินเดือนละสามเดือนละสามกล่องน้องสาวกินเดือนละสองกล่องลูกสาวหนึ่งหลานหนึ่งพี่จงเดือนละห้าเจ๊เดือนละสาม ทุกคนกินอย่างเงี้ยทุกเดือน ถามว่าแล้วเจ๊เชื่อยังผลิตภัณฑ์ถ้าบอกบอกเนี้ย วันเนี้ย โลกเปลี่ยนแปลงได้ง่ายโลกเปลี่ยนแปลงมีนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาและ สมมุติว่าถ้าคุณยังไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นอ่ะไม่มีคำว่าศรัทธาอยู่ในตัวของคุณเองแล้วอ่ะถามว่าวันหนึ่งในอนาคตมันมีมันมันมีบริษัทหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วบอกว่าเป็นเจล เป็นเจล มาตีตลาดกับเรา ราคาถูกกว่าโอ้ยผลิตในไทยด้วยง่าย ราคาถูกกว่าของเราครึ่งหนึ่งจะไปไหม พี่บีไปไหม หญิงไปไหม
No.
อ้อมไปไหม นี่แหละสิ่งเหล่านี้คุณปลูกฝังในตัวของคุณเองแล้วเนี่ยวันนี้ เจี๊ยบขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนเลย เพราะเนี่ยแหละมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ที่เจ๊จะบอกว่าเนี่ยแหละมันคือชีวิตอ่ะ มันคือชีวิตคุณแล้วอ่ะแล้ววันนี้ชีวิตส่วนเนี้ย มันแค่คุณเดินถามว่าวันนี้ ทุกคนทำงานอะไรก็แล้วแต่มันต้องเจอปัญหาถูกต้องไหม ถ้าเราเอาปัญหาโอ้ยวันนี้ของขาดโอ้ยมันบริษัทของไม่มีนู่นหมดนี่หมดสต็อกไม่มีเอามาเป็นปัญหา ถ้าคุณโอ้ยเดือนนี้นะขายของไม่ได้เลย ยอดขายตกอ่ะเดือนที่แล้วจิตตกไปด้วยเป็นปัญหาอีกแล้ว อุ้ยเดือนนี้ดูดิคุยกับ upline ไม่รู้เรื่องเลย upline คุยทีไรก็บ่นดุมาแล้วก็นู่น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 ขึ้นมาจิตตกอีกแล้วถามว่าคุณเจอสามอย่างคุณจะอยู่ไหม ถ้าคุณมองว่าสิ่ง <laughs> ใช่ป่ะถ้าคุณมอง ถ้าคุณมองว่า
ไม่เอาความในใจมาพูด
อะไรนะ
ได้ที
ใช่ไหมคือคือถ้ามอง ถ้าเรามองเรื่องแบบนี้ ที่มันเกิดขึ้นน่ะแสดงว่าคุณยังมีศรัทธาในสิ่งเหล่านี้ไม่มากพอถามว่าแล้วเมื่อปัญหาตรงนี้มันเกิดขึ้นน่ะคุณคิดว่าเอ้ยวันนี้ฉันจะหนีปัญหาแล้วมีคนแวบเข้ามาเลยบอกเฮ้ยมีเจลมาตัวใหม่นะนี่นู่นนี่นี่ไอสิ่งเนี้ยมาโอ้โหนี่ของก็ขาด upline ก็เดี๋ยวนี้ก็อะไรก็ไม่รู้หงุดหงิดเชียวแล้วก็ เออสินค้าก็ขาดสต็อกของก็ขายไม่ได้เนี่ยของมันขายไม่ได้ในเอเจลเป็นเพราะว่านู่นนี่นั่นคุณก็เอาและไปและถามว่าเวลาที่คุณไปย้ายจากตรงนี้ไปอยู่ที่ใหม่คุณว่าคุณเจอปัญหาไหม เออ คุณคิดว่าการที่เขาว่ามีสินค้ามาให้คุณกองเป็นพเนินนะให้คุณขายอะแล้วคุณจะขายได้ไหม ยังไม่รู้เลยว่าจะขายได้เปล่า เพราะนั้นเอาแล้วความคิดมาแวบหนึ่งก่อนแล้วฉันเอ้ยไปดีไม่ไปดีวะเนี่ยฉันเจอโอ้ยนู่นนี่นั่นเนี่ยตลอดสามเดือนมาเนี่ยรู้สึกโดนเยอะจังเลยจิตตก เพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยจะอยากบอกว่า สิ่งต่างๆอะนะ ไม่ว่าเราอยู่ที่นี่ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็ต้องเจอ เราเจอปัญหาแต่มันอยู่ที่ความคิดเรา ว่าวันนี้เรามีศรัทธามากพอไหมถ้าเรามีศรัทธามากพอความคิดของเราเนี่ยจะมันจะแปลงปัญหามันจะแก้ปัญหาเราจะดึงเอาจิตใต้สำนึกของเรามาแก้ปัญหาเอาแต่ของขาดเราทำยังไงล่ะที่จะไม่ให้ของขาดบริษัทขาดช่างมันแต่ฉันต้องไม่ขาดทำไง อ๋อ ใช่เปล่า ธุรกิจมันคือธุรกิจเราอะ สินค้ามันก็มีวันหมดอายุตั้งเป็นปีอะ เฮ้ยสินค้ามันจะหมดเอ้ยไม่ไม่รู้อะคือฉันขายอยู่เดือนละร้อยกล่องสมมติฉันก็สต็อกไว้เดือนร้อยกล่องไหม บริษัทจะขาดก็ช่างมันอยากจะขาดก็ขาดไป ก็ฉันก็สต็อกไว้ร้อยกล่องฉันก็พอแล้วถึงเวลาลูกค้ามีสินค้าใส่รถไว้อยู่ที่บ้านมีคนแพ็คให้อะไรให้สบายอ่ะฉันก็ทำงานละลาไหมมีปัญหาไหม upline เหรอคุยวันนี้คุยไม่รู้เรื่องเลยก็ทำตัวน่ารักสิ ทำตัวน่ารัก upline ชอบอะไรรู้ป่ะ upline ชอบเวลามีปัญหาแล้วไปถามเขา เออถ้าเราไม่มีปัญหาไปถามเขานะเรานิ่งๆเฉยๆแม่งไม่เคยมาถามอะไรกูเลย เฮ้ยเจ็บเจ็บโดน สิ่งเหล่านี้เจ็บโดนมาแล้วเพราะฉะนั้น
นะ
upline ชอบคืออะไร
ตอบยังทัน
upline ชอบคุยปัญหา
คือมัน จะตอบไม่ตอบเลย
เขาจะวัดที่ตัวเราว่าเรานั้นทำงานหรือไม่ทำงานนั้นเขาวัดจากการที่เรามีปัญหาไปถามเขา
อ๋อ
ถ้าคุณนิ่งตลอดอาทิตย์ทั้งอาทิตย์กูก็ไม่เคยคุยเลยเดือนทั้งเดือนกูไม่เคยโทรคุยแล้วแล้วกูก็มาบอกว่ากูขายไม่ได้ฉันขายไม่ได้ เขาจะคุยกับเราไหมอะ ถึงเวลาเขาก็อยากจะบอกว่าไม่เห็นมีคำถามมาถามเลยไม่เห็นมีปัญหามาเลยว่าไม่เห็นทำงานเขาจะพูดได้ไหมเขาก็พูดไม่ได้ ใช่ป่ะก็ตามตัวน่ารักน่ารักให้ upline เขาเห็นว่า ฉันก็ทำงานใช่ไหม ใช่เปล่าเออส่วนลูกค้า ลูกค้ากินแล้วโว้ยเนี่ยเนี่ยมียอดขายไม่ได้เลย เราลืมมองตัวเราหรือเปล่า ว่าเราบกพร่อง เรามีความรู้พอไหม เราให้รายละเอียดเขาเจาะลึกลงไปมากน้อยแค่ไหนเราให้ความสัมพันธ์กับเขามากหรือยัง ถ้าเรานั้นสามารถ ครองใจเขาได้ นักขายเขาบอกว่าไม่ใช่สักแต่ว่าจะขายเดินเข้าไปเจอคนแล้วขายนี่มันต้องมีการเปิดใจก่อนไหม ใช่ไหมเห็นลูกค้าเห็นคนโอ้ยพี่ทำไมวันนี้พี่สวยจังเลยเฮ้ยไอเนี้ยสวยสวยจังคือมันไม่มีอะไรอยู่ดีๆพี่วันนี้พี่ดูแลสุขภาพยังไงอ่ะเคยกินอาหารเสริมว่าแบบไปอย่างนี้เป็นไง ก็ถูกด่าแล้วเขาก็เขาก็ทิ้งหมดเพราะฉะนั้นการครองใจลูกค้าการเปิดใจการการดูแลตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นหลักๆแล้วเนี่ยสามอย่าง ถ้าเราสร้างได้ ถ้าเราสร้างได้วันนี้เรายังไม่เก่งเราก็ใช้ upline เขาเก่งกว่าเราเราก็ใช้เขา วันนี้เรายัง ไม่แม่นพอกับเรื่องผลิตภัณฑ์เราก็ศึกษาเยอะๆการที่เรามาตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว และวันนี้นะคะสต็อกของมันมันมันไม่พอมันมันขาดอยู่เรื่อยๆเราต้องหาวิธีแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างมันถูกแก้ไขได้ด้วยตัวเรามันขึ้นอยู่ว่าวันนี้เราจะแก้ไขไหม ถ้าเราแก้ไขเราไม่ต้องกลัวทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อก่อนฉันก็เป็นอย่างนี้แหละเออของขาดมาฉันก็จิตตกไปพูดกับ upline upline ก็บ่นอีก แต่เขาก็จะบอกเราให้เราสต็อกของเขาก็พูดไม่ได้ถูกต้องปะเพราะเงินมันเงินเรา ไปบอกเราว่าเฮ้ย you ก็สต็อกของดีที่ฉันฉันยังอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยเขาก็บอกไม่ได้ทุกอย่างมันต้องตกผลึกแล้วเราต้องคิดเองว่าเราเป็นอย่างนี้ไหมเพราะนั้นพอมาถึงวันนี้เนี่ย จุดของความเป็นแชมเปี้ยนในชีวิตของเจี๊ยบ จะบอกว่าแชมเปี้ยนอ่ะมันคือสุดท้ายปลายทางของชีวิตเจี๊ยบ ตราบใดที่ชีวิตของเจี๊ยบยังเดินอยู่บนโลกใบนี้ ชีวิตของเจี๊ยบก็ยังเดินอยู่ยังไม่พบคำว่าแชมเปี้ยน แต่ แต่ แชมเปี้ยนความชนะมันคู่อยู่กับการแพ้ เมื่อมันยังไม่ถึง แต่เราจะไม่เอาความพ่ายแพ้ มาทำลายชีวิตเรา ให้ความชนะนั้นมันไม่เกิด นึกออกไหมเราจะตายไปพร้อมกับความพ่ายแพ้ หรือวันนี้เราจะตายไปพร้อมกับความชนะ การที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ไปเรื่อยๆมันไม่ใช่สิ่งดี ไม่ใช่สิ่งดีแน่นอนแต่ถ้ามันจะต้องเปลี่ยนมันจะต้องมีเหตุผลที่ดีพอที่มันจะต้องเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนเพราะไอ้จิตตกสามอย่างนั้นสี่อย่างนั้นนึกออกไหมไม่มีใครมาทำให้เรานั้นตกต่ำพ่ายแพ้ได้ยกเว้นตัวเราเองที่ยอมแพ้และตกต่ำและนั่นแหละคือความคิดในความเป็นแชมเปี้ยนของเจี๊ยบและชัยชนะของเจี๊ยบนั้นอยู่ตรงนั้น ก็คือสุดท้ายปลายทาง นั่นเองนะคะก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องหลายๆคน ที่ยังตั้งหน้าอยากขอให้มั่นใจศรัทธาจริงๆแล้วเรามาเดินถูกทางแล้วเราศรัทธาในตัวผู้นำของเราน่ารักมากเลยคุณโจคุณจอยซึ่งเราหาใครที่เหมือนอย่างเขาเนี่ยยาก วันนี้จะหาใครที่เหมือนเขาทุ่มเทมีน้ำใจนะคะแล้วก็ปกป้องพวกเราที่สำคัญก็คืออีกสำคัญหนึ่งก็คือบริษัทเนี้ยถ้าเราไม่ได้คนแบบพี่หน่อย ที่ยืนอยู่ข้างเราตลอดเลย เราปกติเราจะเจอแต่แบบยืนอยู่แต่ข้างบริษัทเนาะ ทีมงานไอ้สมาชิกจะเป็นยังไงก็ช่าง แต่เนี่ยเขาอยู่กับเรา เราต้องการอะไรเขาก็พยายามพยายามพยายามหา ซึ่งพี่จะบอกเลยว่าณวันนี้ในจุดของเอเจลมันลงตัวที่สุดแล้ว เพียงแต่เราต้องทำให้ตัวเราเอง พัฒนาตัวเราเอง ทำให้ทำยังไง ยอดขายให้มันได้ เลี้ยงตัวเราให้ได้ นั่นแหละคือชัยชนะของเรา ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้ทุกอย่างก็จบนะคะ ก็เนี่ยแหละคือพี่เจี๊ยบในสไตล์นี้อาจจะเป็นผู้หญิงแบบแก่งๆไม่หัวเราะแบบพี่ดีนะคะ <laughs>